สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงไฮคูลเย็นไม่กลัวแดด ระบบแก๊สรถยนต์อาร์ติเกอร์ แก๊สมาตรฐานทั้งระบบจบที่อาร์ติเกอร์ ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท หกสิบสอง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี เลคอนโปรดักต์ คาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์
หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม
ผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงรายการ Car-ractor คนมีสไตล์
ครับ
ในช่วงที่สามขอบอกว่าเป็นช่วงหนึ่งซึ่งสำคัญมากเพราะช่วงนี้เนี่ย
มันเป็นไฮไลท์เลยครับ
เราจะเราจะไปเจาะแล้วเราอะ
ครับ
หลายๆท่านที่เราเชิญมาเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยเราจะให้เขาพูดถึงเรื่องความสำคัญแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในปัจจุบัน
ครับ ครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะหมอโดมเนี่ยเข้าสู่วงการทีวีได้ยังไง
ต้องบอกว่าเข้าแบบไม่ได้ตั้งใจ
<laughs> เป็นยังไงครับ
เพราะเราเพราะเราเพราะเราก็ทำงานอยู่ที่ที่ที่เขาเรียกที่ร้านอาหารที่ผับของเรา
ครับผม
เราก็นั่งอยู่มีอยู่คืนนึง เพื่อนโทรมาคุณตูนบอดี้สแลม
ครับ อ่า
เอ้ย
ตูนบอดี้สแลมนี่เรียนด้วยกันเหรอ
ตูนบอดี้สแลม เป็นเป็นเพื่อนเรียนหนังสือ
อ๋อเป็นเพื่อนเรียนหนังสือด้วยกัน
ตั้งแต่สวนกุหลาบไปที่จุฬา
โอ้โหครับ
เขาเรียนนิติศาสตร์ผมเรียนสัตวแพทย์
อืม
โทรมาบอกเอ้ยเพื่อน กูอยู่ร้านข้าวต้มเนี่ยแถวร้านเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะเหรอเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปก็เลยออกไปนั่งกินร้านที่ร้านข้าวต้มกันปรากฏว่าวันนั้นมัน
เออ ครับ
เป็นทีมเขารู้สึกว่าทีมไทยยามาฮ่า
อืม
ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์กันตอนนั้นเขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
ครับ
ก็มีพี่โบ๊ทมีใครมาปุ๊บเสร็จเขาก็แนะนำกันให้รู้จักพี่โบ๊ทว่าเนี่ย พี่นี่เพื่อนผมอยู่นี่เลยนครปฐมมาที่ร้านคุยกันได้หลังนั้นก็ติดต่อพี่โบ๊ทมาตลอดพี่โบ๊ทก็มาแวะเวียนมาเยี่ยมที่ร้านเราก็เห็นว่าเออเฮ้ยมันมีรถมีนู่นมีนี่เยอะมันสะสมไว้มันมีแกลเลอรี่รถเอารถมาแต่งร้านมีอะไร
อืม
ทีนี้พอพี่โบ๊ทกลับมาอีกรอบหนึ่งพี่โบ๊ทก็พาพี่อาร์มพี่จอนนี่มาตอนนั้นเขามีทีวีทีวีสามสัญจร
อ่า อ่าครับผม
แล้วก็พามาทานกันที่ร้าน แล้วตอนเราเล่นดนตรีด้วยพี่อาร์มก็เห็นเราเล่นดนตรีที่ร้าน แล้วก็ลงมาคุยกันพี่อาร์มก็บอก เฮ้ย คุณคิดยังไงโดมถ้าสมมุติว่าพี่มีอะไรพี่จะทำช่องทีวีที่เป็นช่องเกี่ยวกับรถยนต์
อืม อ่า
จะมาอยู่กับพี่ไหม
โนถามอย่างนั้นเลย
อ่าจะมาอยู่กับพี่ไหมผมได้ยินคำถามแบบนั้นผมคิดอยู่อย่างเดียวว่า ใครไม่ตอบใครตอบไม่ไปก็โง่สุดแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้โอกาสอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าเราเป็นใครก็ไม่รู้เพราะว่า
ใช่ ใช่
คือเรารู้ว่าเราชอบรถเราบ้ารถเราเราชื่นชอบกับมันจริงๆแต่วันหนึ่งที่ผู้ใหญ่เดินมาบอกเราอย่างนี้ทีแรกเราก็คิดว่าเฮ้ยจริงเหรอวะ
จะไหวหรือเปล่าวะ
จะไหวหรือเปล่าดาราก็ไม่ใช่
เออ
เรา เฮ้ยหรือว่าพี่เขาจะเบอร์เบอร์หรือเปล่าเดี๋ยวจะลืมหรือเปล่า
เออเออเออ
คุยกันตอนกลางคืนเดี๋ยวเช้าพี่ลืมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็คิดไปต่างๆนานา
เออ
จนวันหนึ่งก่อนช่องจะเปิดสักสักพักหนึ่งครับเขาบอกว่าเฮ้ยออฟฟิศพี่จะเสร็จแล้ว
อืม
ไปอยู่กับพี่ผมเลยเป็นรุ่นหนึ่งไงครับแถวออฟฟิศพี่อยู่ไหนครับอ๋ออยู่ทาวน์อินทาวน์
อืม
เอาเราก็จินตนาการออฟฟิศ
โอ้โห
แบบใหญ่โต
ใหญ่โต
นะ
ลงทุนมหาศาล
มีมหาศาลแบบมหากาพย์กันเลยทีเดียว
หมากราบเลย
แบกกระเป๋ามาจากนครปฐมเลย นั่งรถมาแท็กซี่เปิดมา พี่ครับนี่ออฟฟิศเหรอครับพี่ ยังสร้างอะไรไม่เสร็จเลย นะครับเพิ่งนิมนต์พระขึ้นหิ้งเองแล้วมานั่งคุยกับพี่เขาพี่ก็เลยบอกเออเนี่ยเดี๋ยวไปวางแผนนะรายการ
อืม
ชื่อรายการรถนิยมทีแรกก็ตั้งมาหลายชื่อมีหมอหมากาลาด
อ๋อ
ตั้งชื่อตามตัวเอง
หมอหมากาลาดเออ
หมอหมากาลาดมีเดอะกาลาดมีนู่นโหเลียนแบบ Discovery กันเลยแบบ
เออ
ทีนี้พี่โบ๊ทบอกเฮ้ยมันต้องใช้ชื่อภาษาไทย
อืม
คนได้จำง่ายๆ
อืม
อ่าพี่ปู
ครับพี่ปูอำนาจ
พี่ปู อำนาจพี่ปูอำนาจที่ผู้อำนวยการฝ่ายผลิต
ครับ ครับ
อะไรบอกเอาชื่อนี้ไปใช้รถนิยม
อืม
แล้วคอนเซปต์รายการพี่โบ๊ทให้มาตอนแรกว่า อยากให้เฮ้ยเดี๋ยวคุณไปทำรายการเป็นแบบ Jackass
โอ้โหอย่างนั้นเลย
Jackass บวกสินเจริญกวนๆงั้นเลยแบบเอาบวกบวกบวกกันอะไรอย่างงี้ให้เป็นคอนเซปต์ประมาณนี้เขาก็เล่าให้เราฟังเราก็อ๋อครับสุดท้ายแล้วเราก็ไปทำเองรู้สึกว่า
เออ
เฮ้ยเราทำเป็นตัวเราดีกว่า
เออใช่
เออแล้วเราก็ ดำเนินรายการกันมาเรื่อยๆแล้วก็ทำงานกับพี่เข้ามาเรื่อยๆวันแรกครับวันแรกใช่ครับ
ออกอากาศตั้งแต่วันแรกในสปีดเลยไหม เป็นรุ่นหนึ่งเลยดิ
on promo ตอนที่ช่องเพิ่งทดลองออกอากาศเลยครับ
โอ้โห แล้วตอน
ตอนแรกๆเลย
พอเราออกอากาศไปเนี่ยในในเบื้องต้นในตอนแรกเนี่ยที่เราเข้าไปเนี่ยเราเห็นตัวเองในทีวีเนี่ยรู้สึกยังไง
ครับ รู้ตอนแรกเห็นเชื่อไหมครับว่าตอนแรกสมัยก่อนเห็นกล้องเนี่ยยืนขาอย่างนี้เลยผม เรามาแต่ช่างทำรถอ่ะเออเราเราไม่เคยแบบ
สั่น เออ
ถึงแม้เคยไปทำเพลงทำอะไรบ้างแต่แบบอันนี้มันรายการทีวี
ใช่
สุดท้ายเรามาคิดได้ เฮ้ยเราไม่ต้องกลัวแล้วแหละ
ครับ
character character เราต้องเป็นเรา
ถูกต้อง
เออเราก็เลยแบบไม่สนละ ใครจะว่าไงไม่รู้เราไม่ขอเลียนแบบใครเราเป็นตัวของเราดีกว่า
ใช่
เราก็เลยใส่ไปเต็มที่เลยตามแบบของเรามันก็เลยค่อยๆลดความกดดันลงมาเรื่อย
ครับผมและรายการก็เป็นรายการที่เรียกว่าแหล่งรวม
ๆครับ
แหล่งรวมกูรูหรือว่ากูรู้หรือบางทีก็ไม่รู้ก็มี
ครับ ทั้งกูรู้กูรู้ใช่มีไม่รู้ก็มีเยอะครับ
<laughs> ก็รวมกัน
<laughs> ครับ
อยู่ในกลุ่มนี้ในกลุ่มนี้เลย
อยู่ในกลุ่มครับเป็นทีมรถนิยมครับ
เรียกว่าทำมาเกือบสองปีแล้วนะรายการนี้
สองปีแล้วครับเกือบสองปีแล้วครับ
สองปีแล้วนะแล้วกลุ่มที่คุณรวมตัวเนี่ยในแต่ละทีมที่เอามารวมเนี่ย
ครับ
เริ่มต้นยังไงกับกลุ่มที่เอามารวม
จริงๆแล้วเราเป็นคนเราเราเล่นรถกันอยู่แล้ว
อืมครับ
เอ่อมาจากพี่น้องเพื่อนที่เคยเป็นแบบ ที่ที่ทำรถมาด้วยกัน
ครับ
เคยมาจอยกันที่อู่มานั่งเล่นกันแล้วก็เฮ้ยคนนี้มันถนัดอันนี้คนนี้นี่เหมือนเราเป็นหัวหน้าวงเราก็รวมทีมกันเฮ้ยเดี๋ยวใช้คนนี้
เหมือนหัวหน้าวงตลกนะ
อ่าประมาณนั้นแล้วก็รวมทีมมันขึ้นมาแล้วเพราะว่าในการทำรถเนี่ยเราต้องบอก one man show มันทำไม่ได้ไง
เออทำไม่ได้
เพราะว่า
มันจะต้องมีคนเก่งเรื่องเฉพาะทาง
มันต้องมีทีมใช่ใช่แต่ละคนมีเฉพาะทางครับเราก็เลยรวมทีมเซตกันขึ้นมาเป็นเหล่าสหายโรงรถนิยม
อืม อ่า
ก็เกิดเป็นเป็นเป็นทีมงานของเราขึ้นมา
หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพัน ในรายการรถนิยม
ครับ
อ่ายังมีอย่างฉายาแต่ละคนที่ผมเป็นคนสร้าง character ให้เขา
โอ้โหสุดยอด
อย่างเช่น ผมอย่างผมเป็นหัวหน้าทีมหมอโดมผู้ดำเนินรายการแล้วก็ผมก็จะมี พี่โยโบราณนี่ฉายาเขานี่อาจารย์ใหญ่
ครับ อืม
สารพัดช่างทุกอย่างก็ทำได้หมดแล้วก็มีพี่เอเซเลอร์
ครับ
นี่คือพ่อค้า
อืม
ในอินเทอร์เน็ต
เซลเลอร์
ตัวเป้งๆเอเซเลอร์นักขายมือทองเลยเขาจะเป็นคนวิ่งอะไหล่ให้เราอ่า
อ่า อ่าอ่า อืม
สองคนก็เป็นรวมทีมกับผมแล้วก็จะมีแก๊งสามจัง
สามจัง
สามจังบวกหนึ่งไร อันนี้ไม่อันนี้เป็นแก๊งอ่าไม่แก๊งสามชาอะไรประมาณนั้น
เออ
คือพวกนี้คือจะสร้างสีสันในรายการแต่ทุกคนก็จะมี
ครับ
character อย่างเช่นต้นเทอร์โบอันนี้ถนัดรถซิ่ง
อืม
เก่ง Google
อืม
ก็คือคนที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับรถแต่รู้ไม่จริงสักเรื่องหนึ่ง ก็จะเป็นตัวฮาในรายการมีลูกเหม็นมีสารส้ม
เออ
พวกนี้จะถนัดรถญี่ปุ่นกันอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีขบวนการที่ใหม่ขบวนการกู้ซาก
เออ กู้ซากก็คือว่าอะไรที่เป็นซากต้องมาผ่าน
ก็คือ อะไรเป็นซากแล้วเราจะมาทำการผ่าตัดออกมาแล้วก็
ทีมนี้
modify ให้มันกลับมาใหม่ให้คุณผู้ชมได้ดูว่าจริงๆแล้วมัน ดี ไอ วาย ได้หมดมันไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะแต่เราสามารถใช้ไอเดียจินตนาการเราทำรถขึ้นมาได้ก็จะเป็นทีมที่ทำกันมา
อืม เดี๋ยวแล้วพอคุณ
เนื่องจาก เราอยากให้ คนที่เล่นรถคลาสสิกอยู่ไม่ว่าจะเป็น หนูๆน้องๆแต่เป็นเด็กจนถึงผู้ใหญ่จนถึง ในทุกๆวัย เราอยากแสดงให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วการมีรถคลาสสิก คุณไม่จำเป็นต้องรวย คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทองมากมาย คุณก็สามารถเล่นมันได้คุณสามารถทำมันด้วยมือคุณได้ แล้วไม่อยากให้เกิดข้อจำกัดทางฐานะทางสังคม ที่แบ่งแยกการสะสมการเล่นของเรา เช่นถ้าคุณรวยคุณเล่นรถพวกนี้แล้วคุณก็จะไปกีดกันคนที่มีกำลังเท่านี้แล้วเล่นเท่านี้ผมมองว่าอันนั้นไม่ใช่แนวคิดของพวกเรารถนิยมพวกเรามองว่า ทุกคนเล่นได้เล่นตามกำลังที่มีเล่นตามความสามารถที่เรามี รถออกมาดีได้ด้วยไอเดียด้วยจินตนาการของเราและด้วยความเพียรพยายามและรักมันด้วยใจจริงครับ
แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยพอเราออกอากาศไปเนี่ย
ครับ
แน่นอนเราจะต้องมีคนที่ดูแล้ว
ครับ
นิยมชมชอบสไตล์แบบพวกคุณ
ครับ
แล้วหลังจากวันที่เราทำไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอ่อจองหองอะไรของคุณเนี่ยจองหองพาณิชย์คุณเนี่ยมีคนเดินไปหาเยอะไหม
จองของพาณิชย์จองของพาณิชย์ มีครับทั้งกระแสตอบรับทั้งทางทาง Facebook เฟซบุ๊ก
ครับ
ดอท คอม สแลช รถนิยมแฟนแฟนเพจเนี่ย
เอ่อตอนนี้เราทำเป็นเว็บไซต์อะไรด้วย
ใช่มีมีมีทีแรกมีแฟนเพจก่อนเริ่มต้นมาจากทำอะไรไม่เป็นเลย
ครับ
ก็พอมีแฟนเพจก็จะมีคนมากดไลค์แล้วก็มา follow งานของเราที่เราทำแต่ละวันเราอัพขึ้นมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็พัฒนามาอีกอย่างหนึ่งแล้วเรามีเว็บไซต์ของตัวเองแล้ว
อืม ครับ
จากเราเป็นผู้ซื้อของในเว็บ
ครับ
ตอนนี้เราเป็นเป็นเราเป็นตลาดเองละ
อืม
ชื่อเว็บเอ่อ ดับเบิลยู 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 รถนิยม ไทยแลนด์ ดอท คอม
อืม
ซึ่งคอนเซปต์ของเราคือใครใคร่ค้ารถค้าใครใคร่ค้ารถขาย
อ่า
มีทั้งรถอะไรก็ได้ที่มีล้อทั้งอะไหล่ทั้ง ตบของตกแต่งอะไรทุกอย่างมีอยู่ในนั้นให้ไปเลือกกันแล้วก็ใครมีก็เอามาขายมาแลกเปลี่ยนกันในเว็บ
อืม
แล้วก็มีพูดคุยถามตอบ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องรถ
ครับ
รถคลาสสิกนะครับ
ครับ
ใครมีปัญหาเรื่องอะไรก็เข้าไปโพสต์กระทู้ไว้เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบให้แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์กลุ่มก้อนกวนชมรมต่างๆที่เขาจะมีงานมาประชาสัมพันธ์ในนี้ได้
อืม ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะ
ครับ
ชมรายการรถนิยมครับเพราะว่าผมว่าได้ประโยชน์อย่างมากมายนะจากการชมรายการนี้เพราะว่าคนเหล่านี้เป็นคนหนึ่งซึ่งรักจริงแล้วก็เรียนรู้จริงใช้ชีวิตของตัวเองทุ่มเทมาหลายสิบปี
ครับ ใช่ครับเป็นสิบสิบปีครับ
ถ้าว่าไม่รักเนี่ยทำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับแหมกำลังพูดคุยกับหมอดมแบบสนุกสนานเลยนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกลับมาพบกันในช่วงหน้าครับ ช่วงแก๊สกูรู by อาร์ติเกอร์
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาสอบถามข้อมูลรวมถึงคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับเรื่องการติดแก๊สรถยนต์กับมืออาชีพในช่วง Gas Guru by Article ครับวันนี้ครับคุณผู้ชมเรามารู้จักกับวิธีการดูแลรักษารถยนต์หลังการติดตั้งระบบแก๊สรถยนต์กับ Article กันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณวิโรจน์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยากจะสอบถามวิธีการถนอมรถยนต์ที่มีการติดตั้งระบบแก๊สไปแล้วนะครับ ว่ามีวิธีอะไรบ้างครับ
ครับผมอ่าจริงๆแล้วนะครับวิธีการถนอมรักษาเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่ติดตั้งระบบแก๊สหรือว่าไม่ได้ติดตั้งนะครับ
ครับผม ครับผม
การดูแลรักษาก็จะคล้ายๆกันนะครับอย่างเช่นอ่ารถที่ติดตั้งระบบแก๊สเข้าไปแล้วนะครับเขาจะมีคู่มือการใช้งานนะครับ
อืม อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเข้าไป service นะครับตามระยะที่คู่มือได้ระบุไว้
อืมครับผม
นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็ต้องเปลี่ยนถ่ายตามระยะที่กำหนดนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของรถที่ติดตั้งระบบแก๊สนะครับ
อืม
จะต้องหมั่นตรวจสอบนะครับพวกหัวเทียนอย่างสม่ำเสมอครับผม
ครับผมอื้อหือนี่ก็เป็นคำแนะนำง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถนำไปตรวจเช็คกับรถยนต์ของคุณผู้ชมเองได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณวิโรจน์มากๆนะครับ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการถนอมรถยนต์ที่มีการติดตั้งระบบแก๊สไปแล้ว ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถโทรมาได้ที่ Article ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับแก๊สติดรถยนต์จากมืออาชีพ และอย่าลืมนะครับ แก๊สรถมาตรฐานทั้งระบบจบที่ Article ครับ